สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูไมโครเวฟมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ขอเสนอนี่เลยค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดปลากระป๋องค่ะ ว่าแต่จะมีวิธีการและส่วนผสมยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ อันนี้พัดก็ลวกน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะคือน้ำมันพืชค่ะ กระเทียมบุบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ โขลกละเอียดนะคะ อันนี้เป็นพริกแดงซอยค่ะ เราจะไว้ ตกแต่งเนาะให้สวยงาม อันนี้เป็นซอสปรุงรส น้ำมันหอยน้ำตาล ใบโหระพา แล้วก็ปลากระป๋องค่ะ วันนี้พัดจะใช้2กระป๋องนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากนำพริก กระเทียม ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้นะคะ แล้วตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพริกนะคะกับกระเทียมนะคะ ไปเวฟให้หอมกันที่ไฟแรงปานกลาง1นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว1นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เริ่มจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องนะคะ เราจะเลือกเอาแต่เนื้อนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบให้ ผัด ของเรานะคะ มีน้ำนะคะ ก็จะใส่ซอส มะเขือเทศลงไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวพัดจะใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไปแค่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ พริกชี้ฟ้าซอยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะคะ เราจะคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟแรงปานกลาง 3 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดปลากระป๋องไมโครเวฟ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดปลากระป๋องไมโครเวฟ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ เส้นก็นุ่มกำลังดีด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ